สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารที่มีตัวหาร2หลักนะครับ เป็นยังไงไปดูกันนะครับ การหารที่มีตัวหาร2หลักนะครับ มาดูเรื่องการตรวจคำตอบนะครับ ก็คือ ตัวหารคูณคำตอบ บวกตัวเศษจะเท่ากับตัวตั้งนะครับ อันนี้คือการ ตรวจคำตอบนะครับ มาดูตัวอย่างสถานการณ์กันเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการหารที่มีตัวหาร1หลักไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารที่มีตัวหาร2หลักนะครับ คือดูสถานการณ์ข้อนี้นะครับ พิจารณาการหาผลลัพธ์ของ680หารด้วย20นะครับ ก็คือพ่อค้านำมะนาว680ผลใส่ถุงถุงละ20ผลได้กี่ถุงนะครับ วิธีการก็คือเราจะมา หารโดยการ หารยาวนะครับ เอา680ตั้ง หารด้วย20นะครับ เริ่มจากเอา20ไปคูณอะไรได้6มีไหมครับ ไม่มี เราใส่0แล้วดูหลักถัดไปได้เลยนะครับ ต่อไป20คูณอะไรได้68เอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดคือ20คูณ3ได้60นะครับ เอา68ลบ60เหลือ8ต่อไป0ดึงลงมา20คูณอะไรได้80ก็คือ20คูณ4ได้80นะครับ80ลบ80เหลือ0ข้อนี้ แสดงว่าหารลงตัวนะครับ วิธีการตรวจคำตอบเขาก็เอา ตัวหารคูณคำตอบจะเท่ากับตัว ตั้งนะครับ ดังนั้นแสดงว่า680หาร20จะเท่ากับ34นะครับ ดังนั้นจะได้มะนาวทั้งหมด34ถุงนะครับ ทีนี้ไปดูสถานการณ์ข้อต่อไป หยก นำลูกปัด 1,079 เม็ดมาร้อยเป็นสร้อยคอเส้นละ50เม็ดได้สร้อยคอกี่เส้นและเหลือลูกปัดกี่เม็ดนะครับ ข้อนี้เราเอา 1,079 ตั้งหารด้วย50นะครับ มาดู50คูณอะไรได้1มีไหม ไม่มีนะครับ เรามองหลักถัดไปเลย50คูณอะไรได้10มีไหมครับ ไม่มีอีกเช่นกัน เราก็มองหลักถัดไปก็คือ107 50คูณอะไรได้107มีไหมครับ เอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดคือ50คูณ2ได้100เอา107ลบ100เหลือ7ครับ ทีนี้ดึง 9 ลงมา ต่อไป 50 คูณอะไรได้ 79 ไม่มีเอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดกับ 50 คูณ 1 ได้ 50 ดังนั้น 79 ลบ 50 เหลือ 29 ดังนั้นข้อนี้จะเหลือเศษ 29 นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ 1,079 หาร 50 ได้ 21 เศษ 29 นะครับ ตรวจคำตอบนะครับ เราจะเอาตัวตั้ง ขออภัยครับ เอาตัวหารคูณด้วยคำตอบนะครับ เสร็จแล้วก็บวกด้วยตัวเศษจะได้ตัวตั้งออกมานะครับ ดังนั้นสร้อยคอจะได้สร้อยคอทั้งหมด 21 เส้น และเหลือลูกปัด 29 เม็ดนะครับ ข้อนี้ ต่อไปมาดูตัวอย่างสิ ตัวอย่างเขาบอกว่าหาผลลัพธ์ของ 9,450 หารด้วย 70 และตรวจคำตอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราเอา 9,450 ตั้งหารด้วย 70 70 คูณอะไรได้ 9 มีไหม ไม่มีครูใส่ 0 นะครับ ต่อไป 70 คูณอะไรได้ 94 มีไหมครับ เอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดคือ 70 คูณ 1 ได้ 70 94 ลบ 70 เหลือ 24 ดึง 5 ลงมา ต่อไป 70 คูณอะไรได้ 245 7 1 7 7 2 14 7 3 21 ก็คือ 70 คูณ 3 ได้ 210 นั่นเองนะครับ ดังนั้นเอา 245 ลบด้วย 210 จะเหลือ 35 ครูดึง 0 ลงมาเป็น 350 ต่อไป 70 คูณอะไรได้ 350 ก็คือ 70 คูณ 5 ได้ 350 ดังนั้น 350 ลบ 350 เหลือเศษ 0 ดังนั้นข้อนี้หารลงตัว ตรวจคำตอบโดยการเอาตัวหารคูณด้วยคำตอบ จะเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้นข้อนี้ตอบ 9,450 หาร 70 จะเท่ากับ 135 นะครับ ตอบ 135 ทันไหมครับ ถ้าไม่ทันกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะครับ เอามาดูตัวอย่างข้อที่ 2 ตัวอย่างข้อที่ 2 หาผลลัพธ์ของ 36,812 หารด้วย 60 และตรวจคำตอบนะครับ วิธีการหารยาวเหมือนเดิม 60 คูณอะไรได้ 3 มีไหมครับ ไม่มีใส่ 0 60 คูณอะไรได้ 36 มีไหม ไม่มีใส่ 0 อีกเหมือนกัน 60 คูณอะไรได้ 8 60คูณ6ได้360 368ลบ360เหลือ8ครูดึง1ลงมาเป็น81 60คูณอะไรได้81ก็คือ60คูณ1ได้60 81ลบ60เหลือ21ครับครูดึง2ลงมา จากนั้น60คูณอะไรได้212ไม่มีเอาตัวที่ใกล้เคียงครับ60คูณ3ได้180 212ลบ180เหลือเศษ32ดังนั้นข้อนี้ ก็จะได้ว่า36,812หาร60ได้613เศษ32ตรวจคำตอบเอาตัวหารคูณคำตอบแล้วบวกตัวเศษจะได้ตัวตั้งนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ613เศษ32ทันไหมครับ ข้อนี้ ต่อไป เป็นการบ้านครับครูฝากการบ้านไว้2ข้อ การบ้านนะมี2ข้อข้อ1 2,160หาร30ส่วนข้อ2 78,954หาร40ครับมี2ข้อนะครับการบ้าน ให้ส่ง วันที่เท่าไหร่ดีครับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่20นะครับส่งวันที่20สิงหาคม2564นะครับ สำหรับวันนี้ นะครับ ครูก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ